ก็เหมือนไม่จีรังอะทุกคน คนมันผ่านมามันก็ผ่านไป แต่คุณค่าของคุณ มันอยู่ที่คุณ ความซื่อสัตย์ในตัวเอง integrity มันอยู่ที่คุณ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณก็ตาม ฉันไม่ยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อใคร ฉันยังคงยกระดับตัวเอง ยกพลังงานตัวเอง ฉันไม่เอาตัวเองไปเสียใจกับอะไรที่ทำร้ายจิตใจฉัน นี่คือคุณค่าของเรา ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เสมอ แต่ตัวตนของคุณอย่างแท้จริง คุณค่าของคุณยังอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสำหรับ LADYMAY นะ LADYMAY ไม่แข่งกับมือที่3 LADYMAY ไม่เอาชนะใครทั้งสิ้น เมย์ชนะใจตัวเอง เพราะเมย์รู้ว่าเมย์ต้องการอะไร และเมย์ไม่สามารถอยู่กับคนที่ทำร้ายจิตใจ LADYMAY ได้ พ่อแม่เราเลือกไม่ได้ พี่น้องเราเลือกไม่ได้ แต่เราเลือกผู้ชาย เราเลือกผู้หญิงของคู่รักของเราได้ เราเลือกลูกไม่ได้ แต่เราเลือกพ่อของลูกได้ เมื่อได้โอกาสจงเลือกให้ดีที่สุด แต่เมื่อเขาปรากฏตัวในตัวตนที่มันไม่แมทกับเรา เราก็แค่เลือกคนใหม่ อย่าจมปลักอยู่กับอะไรที่ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น อย่าสูญเสียคุณค่าตัวเอง เพื่อรักษาคนที่ไม่เห็นค่าตัวคุณเอาไว้ในชีวิต โอเคไหมคะ คุณควรกลับมารักตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเองยกระดับ level up เพื่อหาคนใหม่ เพื่อดึงดูด ไม่ใช่หาดีกว่า เพื่อดึงดูดคนใหม่ ดึงดูดคนที่ดี คนที่น่ารัก คนที่เห็นคุณค่าของคุณดีกว่า นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ เซต4คลาสนี้นะคะ จิตมหาราณีสั่งผู้ชายเป็นทาสรักนะคะ ศาสตร์รักศาสตร์เงิน ผู้ชายจะดูแลคุณดุจเจ้าหญิงด้วยเงินของเขานะ เสน่ห์ครอบงำจิต เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และมีอำนาจนะคะ แล้วรู้ว่าฉันควรใช้เสน่ห์ยังไงกับคน มหาเสน่ห์คำพูดนะคะ วิธีการพูดกับผู้ชาย ให้เขาหลง ให้เขาอยากเปย์อยาก support อยากอยู่ใกล้ๆ ด้วยความเป็น feminine ด้วยความเป็นผู้หญิง นี่คือ4คลาสมหาอำนาจ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงมหาอำนาจ มหาราณีนะคะ ดังนั้น 4 เซตนี้นะคะ 4 คลาสนี้ราคาเต็ม 40,667 บาทนะคะ นี่คือราคาเต็ม ราคาพิเศษตอนนี้ 26,990 นั้นถ้าใครสนใจลงทะเบียนได้ เอาทั้งหมดเซตนี้เลยค่ะ นี่คือความสะใจ โอเคป่ะ ในฐานะที่คุณจะเกิดใหม่ เกิดให้มันสุดๆนะคะ เกิดให้มันสุดๆ เกิดให้มันแบบไปอีกวาร์ปไปอีกพลังงานหนึ่งอีกระดับหนึ่งจะไปอยู่อะไรจุดเดิมนะคะ อย่าไปติดอยู่ในความทรงจำ เมื่อได้เลือกไม่โอกาสได้เลือกแล้วจงเลือกใหม่คุณจักรวาลกำลังทดสอบคุณว่าคุณจะเลือกชีวิตที่คุณต้องการ หรือคุณจะจมปลักอยู่กับชีวิตที่คุณไม่ต้องการ